สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๋มได้เห็ดเนาะค่ะเนาะ ไปตลาดค่ะ ได้เห็ดเนี่ยค่ะ น่ากินไหมคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ เมนูวันนี้เนาะ ได้เห็ด อันนี้เขาเรียก ทางเหนือเขาเรียก อะไรนะ มะค้อนก้อม มะค้อนก้อม ทางเหนือเรียกนะ ภาษากลางเขาเรียกอะไรนะ น้องลืมชื่อแล้วอ่ะพี่ๆ อันนี้เขาบอกว่ากินแล้วมีประโยชน์ค่ะพี่ๆ อันนี้มีประโยชน์มากค่ะ น้องก็ลืมชื่อภาษากลางเนาะ เนี่ยค่ะ น้องก็ได้ชะอมมา น้องจะมาทำนะคะเนาะ เดี๋ยวน้อง ถ้าน้องนึกออกเนาะ น้องจะบอกนะคะเนาะ น้องขอไปทำความสะอาด น้องซื้อมาแค่นี้ค่ะพี่ๆ เพราะว่ากินคนเดียวเนาะค่ะเนาะ นะคะ ให้น้องขอไปทำความสะอาดเหมือนอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ มันต้องใช้เวลาค่ะพี่ๆ นี่เนาะค่ะเนาะ ต่อกันเนาะ ต่อจากตอนที่น้องถ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าถ่ายตอนแรกเป็นมะรุมเนาะค่ะเนาะ ภาษาเหนือเรียกมะค้อนก้อม ภาษากลางเขาเรียกมะรุมเนาะค่ะเนาะ นึกออกแล้วค่ะพี่ๆ แล้วก็น้องจะมาตำน้ำพริกเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ เครื่องของเราก็จะมีกะปิเนาะค่ะเนาะ ปิเหมือนเดิม แล้วก็จะใส่เห็ดนะคะ มีมะเขือ มีชะอม มีใบชะพลูเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เห็ดเนี่ยค่ะ คือมะรุมเนาะค่ะเนาะ นะคะ ปอกออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ น้องก็มาล้างสองน้ำแล้วค่ะพี่ๆ แล้วก็แช่ อันนี้จะเป็นสรรพคุณนะคะ พี่ๆ มะรุมนี่เนาะ สรรพคุณ มีประโยชน์ค่ะพี่ๆ แก้ไข้ แก้อะไรหลายๆอย่าง เมล็ดมันนี่นะคะพี่ๆ เมล็ดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแก่มาแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ มะรุม มันจะมืดหน่อยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันแก่นะคะ เม็ดมันเนี่ยค่ะ จะแก้ไอได้อย่างดีเลยค่ะ รสชาติเม็ดมันเนี่ยจะออกขมๆ ถ้ามันแก่แล้วนะคะ ที่เม็ดที่มันแห้งแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เราจะกินตอนที่มันยังอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ทุกคนก็คงรู้แล้วค่ะเนาะ นี่เป็นอาหาร เป็นมะรุม ภาคไหนก็กินได้ค่ะพี่ๆภาคเหนือภาคใต้ ถ้าใครชอบกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะลักษณะน้องปอกมาแล้วเนาะก็ไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีพระเอกของเราปลาแห้งที่น้องทำมาจากนอร์เวย์นะคะเนี่ย เพราะว่าน้องไม่ได้ซื้อละใส่แค่นี้พอค่ะพี่ๆ ประหยัด เพราะว่าน้องทำจากนอร์เวย์มาเนาะ เพราะว่าเห็ดมันก็จะหวานอยู่แล้วไง ก็เลยใส่แค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะปลาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวน้องจะมาโขลกพริกต่อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปแล้วน้องจะเอาปลานี้ไปต้มให้ที่น้ำ ที่แก๊สนะคะเนาะ ให้มันเดือดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้องจะมาตำน้ำพริก ค่ะย้ายมุมค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ที่น้องทำให้ดูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โขลกพริกออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาลักษณะเป็นอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ น้องจะใส่เนี่ยไปก่อน ใส่น้ำพริก ที่น้ำเดือดๆเนี่ยค่ะ ในน้ำพริกเราก็จะมี กระเทียม พริกหอมแดงข่าแล้วค่ะเนาะแล้วก็กะปิ ทุกรอบต้องใส่กะปิกับข่าค่ะ แกงนะคะ ก็จะมีมะเขือส้มน้องยังไม่ได้ผ่าค่ะพี่ๆ น้องใส่น้ำพริกไปแล้วน้องจะใส่เนี่ย ใส่เห็ดไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันจะนานหน่อย มันจะใส่อันนี้ไปก่อน แล้วก็จะไปเอามะรุม ที่เราแช่น้ำไว้เนาะค่ะเนาะ นะคะ เราจะใส่เห็ดไปก่อน แล้ว ปลาร้าน้องยังไม่ใส่ รอก่อน ลืมไป เนาะค่ะเนาะ มะรุมที่เรา ทำเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ ผลประโยชน์มีมากมายค่ะจากลูกมะรุมนะคะ สรรพคุณมีมากมายค่ะ เพราะว่าโดน วิจัยมาแล้วเนาะน้องก็ไม่สามารถอธิบายได้หมดเนาะค่ะเนาะ นะคะน้ำมันเดือดมาก เราก็จะเปิดฝาหน่อยนึง เราก็จะเอาน้ำปลาร้าใส่ เพื่อความอร่อย ใส่ลงไปเลย ตามที่ชอบเนาะค่ะเนาะ ตั้งไฟอ่อนๆไว้ก่อน ลักษณะรอ หม้อเดือดน้องก็จะปาดมะเขือส้มนะคะเนาะเมื่อกี้ไม่ได้ผ่า มะเขือส้มลูกเล็ก ใส่ รอให้เห็ดสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยมาลุ้น มาดูกัน ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง นี่คือใบชะพูของเรา ค่ะ ก็จะใส่ด้วยกันนะคะพี่ๆจะไว้ใส่ทีหลังเนาะค่ะเนาะ โอเค ก่อนนะคะเนาะรอให้น้ำเดือดๆก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วน้องจะเอา ร่มมาลุมกับเห็ดก่อน ต่อเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้แล้วค่ะพี่ๆค่ะ น้องคิดว่ามันลุมสุกแล้วล่ะพี่ๆตั้งมาก็ได้สักพักแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เตาปิกนิกค่ะพี่ๆแก๊สหมด ไม่กล้าสั่งแก๊สค่ะพี่ๆเพราะว่ามันไม่สัมผัสเนาะน้องก็เลยใช้ ไอเตาปิกนิกดีกว่า ใช้ไฟค่ะพี่ๆแล้วน้องก็ใส่ ใบชะพูไปก่อนนะคะเนาะข้างล่างนะคะเนาะ เพื่อรสชาติ กลิ่นหอม ต้องชิมแล้วค่ะ โอเคละรสชาตินะ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ นะคะ ไม่แน่ใจ เหมือนกัน รออีกสัก10 นาทีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า กลัวมะรุมมันไม่สุกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้องจะตั้งให้มันเดือดอีกสักประมาณ20 นาที แล้วค่อยมาดูกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ น้องก็เอาชะอมใส่แล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ชะอมลงไปแล้วน้องคนเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ หน้าตาจะออกมาอย่างนี้แล้วน้องก็จะปิดแก๊สค่ะพี่ๆค่ะ แก๊ส นะคะ เพราะว่าอันนี้แก๊สของเรามันก็จะเป็นพัดลมอัตโนมัติเนาะค่ะเนาะ เพื่อความเย็นเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เราจะถอดปลั๊กเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ พี่ๆค่ะ คลิปแกงเห็ดใส่มะรุมของ Tim ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ หน้าตาก็จะเป็นมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ น่ากินไหมคะพี่ๆ ได้ครึ่งหม้อเลยค่ะพี่ๆ กินคนเดียว แล้วเราฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่คืออาหารเมืองเหนือค่ะ สวัสดีค่ะ